ขอร้องนะเธอเข้ามาช่วยที ไม่อยากโดดเดี่ยวอย่างนี้ถ้าได้รักใครคงยิ้มง่ายได้ ได้ยินมาว่ารักเล็กๆก็ทำให้ใจ มีพลังขึ้นมากมายได้โปรดมาทำความเหงาให้หายไป พี่พี่พอ
ถอดรองเท้าสิ
โอ้ย เมื่อกี้ผมนึกว่าฮอบบิทเต้นกันน่ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แต่วันนี้เห็นไหมมีแฟนคลับเต็มเลยแล้ว
เห็นไหม
เออจริง
ก็มี
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีแฟนคลับ มีแฟนคลับมานั่งดูอีกสามคน คุณแกงส้มคุณฮั่นและคุณแกน
แล้วนี่ ขอบคุณนะคะแฟนคลับของเรา
คุณ คุณดังมากนะ คุณดังมากเชิญ
เออ
โอ้ยกิติมศักดิ์
นั่งก่อนเชิญนั่งมา
เชิญนั่ง
จริงๆ
ใช
ก่อนครับเชิญนั่งก่อ่น
เลย
sit down
แล้วนี่ใครเอาไม้อะไรมาถูตรงนี้นะคะเนี่ย
โอ้โห นี่แฟนคลับคุณนะ เขียนว่าแพรวเห็นไหม
แต่เขาน่ารักมาก
เฮลคุณอ่านยังไงครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เราเราเราอาศัยแฟนคลับคนอื่นไง
ใช
เอ
ใช่ไหมเราก็
่
เขา
อ
รู้สึกดีแล้วล่ะ
น่ารักมากนะพี่เขาแบบช่วยเชียร์ให้ด้วยอ่ะ
จริงจริง
เพลงเมื่อกี้ไม่อยากสนิทกับความเหงา
อืม ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะไม่แต่ว่าเพลงของพี่แพรวออกมากี่อันก็แบบดังทุกอันเลยอ่ะ
ก็
สามคนดีกว่าฮั่นแกงส้มแกนชอบไหมฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพลงเป็นไงฮะ
ทำไมถึงชอบเพลงอะครับ
อ้าว
ชอบหรือว่าชอบพี่แพรวก็ได้ได้แล้วแต่คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะให้ชอบอะไรครับผม
ชอบชอบเพลงครับ ชอบเพลงครับผม
ชอบเพลงนะครับผม
แล้วนัก
ขอบคุณมาก
ใช่ครับครับ
ร้องล่ะนัก
น้อง
ครับ
ร้องชอบนักร้องได้ไหม
แต่แฟนพี่ชอบน้องมากเลย
อ๋อ
ไปไหนคาราโอเกะเนี่ยบอยต้องเริ่มมาแล้วแกงส้ม
น่า
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
นะ ที่ทำให้ความเริ่มแล้ว เติมแรป
คุณช่วยขายของกันดีมาก
เออดีดี
คุณเป็นทีมเวิร์กมากๆ
ใช่แต่ว่าอย่าไปสนิทกับความเหงานะคะ
เออ
เออไม่ควรไม่ควรไม่ควรอ่ะ
เป็นไงล่ะ
เดีย
บอกเลยว่าฝากงานได้ดีอ่ะพี่แพรวแล้วว่าใครนั่งอยู่ค่ะฮั่นแกงส้มแล้วก็แกรนค่ะสามนักร้องสายแดนบอกเลยว่าวันนี้เขามีโชว์พิเศษพิเศษมากๆ
ฝากหน่อยดีกว่า
เพราะว่าคุณจะไม่ได้ตื่น
เขาจะมีแพลวเต้นด้วย
พี่แพรวคะเราต้องไม่ไปยุ่งกับเขาค่ะคุณ
อยากดูเอวเอวฮั่นนะเอวฮั่นแบบโอ้
คุณคุณ
ย
เดี๋ยวเด็กเอลฮั่นเป็นไงนะ
เอวฮั่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ดูหรือเปล่านะ
อเอลฮั่น เก้าอี้จะหักแล้วที่เมื่อกี้พูดว่าเอลฮั่นแล้วก็เราจะมาอัปเดตทั้งเรื่องหัวใจด้วยมีคน
ครับ
in love มีคนหยุดพัก
เอ
มีคนศึกษาใจกันใครจะเป็นใครยังไงช่วงหน้า
อ อย่าว่าฮั่นนะฮั่นป่วยอยู่สงสาร
ใจเย็นๆหน่อยช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่น
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
Ah, come on, come on. Ah. One, two, three, let's go. อายมากฉันอายมากมาเจออย่างนี้แล้วมันเลยใจเต้นโอ้ยใจเต้น ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าจะโดนมากอะโดนมาก ลำบากซะแล้วที่มาเจอเอาเพื่อนช่วยเราด้วยจะเก็บมือไม้ไว้ที่ใด ดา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 อู้เข้าใจไหมอู้หัวใจแล้วใจมันอู้รู้บ้างไหมอู้ดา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 อู้เข้าใจไหมอู้หัวใจฉันเอาแต่อู้รู้บ้างไหมรู้ไหม ว่ามีใครคลั่งเธออยู่ อยู่ในใจจะแกะก็ไม่ออก รู้แล้วช่วยกันตรงเข้ามาบอก บอกว่าเธอจะบอกว่าเธอรัก
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละ ฝันอยู่เอาหรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะทำเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอก
มาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ขอต้อนรับฮั่นแกแล้วก็แกงส้มค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแจ็คไอ้แจ็คสู้หน่อยเร็ว
ไหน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 
พอดีพอดีเพื่อนเรามันกระตุกอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ย
อ๋ออ๋อครับครับครับ
ฮั่น ขอทีนึง
ผมแล้ว ผมขอคุยกับป้าคนนี้นิดนึง เนี่ยป้าเนี่ย ตอนฮั่นเขาเต้นเหรอป้า
แฟนคลับแฟนคลับ
กี่ครั้งเนี่ย ป้านี่น้ำหมากแทบกระจายแล้วครับผม
โอ้ยตาย
แฟนคลับแฟนคลับ
โอ้สุดยอดเลยฮั่น
แฟนคลับรุ่นใหญ่
เอวดีมาก
เออ
มาก
เอวดีมากเอวดีมาก
ต้อนรับทั้งสามท่าน
ไม่สู้เลยแจ็ค
ครับผม
เลยนี่คุณรู้ไหมว่าสามเพลงที่เขาเพิ่งร้องจบไปเนี่ยเป็นเพลงที่เขาเคยใช้ประกวดบนเวทีด้วยนะ
โอ้ยรู้ทำไมไม่รู้ล่ะ
ใช่ แฟนคลับจำได้ไหมคะแฟนคลับจำได้ไหมคะ
รู้
ได้นี่
ได้ดิ
ได้จริงเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้เต้นกันขนาดนี้จำภาพตอนที่เขาออดิชั่นกันได้ไหมว่าเต้นกันขนาดไหน
โอ้ใช้คำว่าอย่าไปจำมันเลยดีกว่าครับผม
เออ
ไม่เราเราต้อง
ใช่ค่ะจริง
เราไปดูภาพเลยดีกว่า
เบียร์โอ้
ใช่
มีภาพด้วยไปดู
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเราอยากดูว่าใคร
เลยค่ะ
เอาแล้ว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 
มาไกลบ้างไหนดูสิ
เอาแล้วครับแต่ละคนแต่ละคน
มีไหมวี ที อาร์
โอ้โห
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว
คุณ นี่คนเดียวกันใช่ไหม
โอ้ยได้นอนบ้างไหมเนี่ยโอ้โห
แกงส้ม เหมือนเดิมนะแกงส้มเหมือนเดิมนะ
เอาเหรอได้นอนไหมมึงเนี่ย
เลยพ้นเป็นปีแต่คืนนี้ อยากบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ
ไม่ต่างแต่แบบดูโตขึ้นหน่อยนึง
เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมจนฉันมันยังต้องยอมเธอหอมก็จะได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองฉันน้องเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ใส่เข็มขัดด้วย
โอ้
จะเจอกับคนที่ฉัน
โอ้โห
ช่วงนั้นเคลอมาแรงเออช่วงนั้นเคลอมาแรงพี่เข้าใจ
เอ อ สุดยอด
เจอกับทุกข์และความเจ็บช้ำทรมานถึงได้คนที่ด
โอ้ ตาเขา
ี
โอ้
ยังพริ้มเหมือนเดิมนะครับผม
ทุกคนเสียงดีห้มดเลยอ่ะ
โอ ย
เออนะ
เออ
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
โอ้ยเห็นภาพเก่าๆรู้สึกไงบ้าง
เออ
โอ้ขนลุกเลยครับผม
เออจริงๆอ่ะ
คนลุกเพราะว่าคิดถึงหรือว่าไงฮะ
โอ้ยขนลุกมากเลยครับโดยเฉพาะตอนเห็นพี่แกนครับผม
ช่วง
ขนลุกขนลุก
ทำไมคะแกง
คุณยังคงความน่ารักไว้เหมือนเดิม
คุณไม่
เออ
เออ
เข้าใจช่วงนั้นเคลอมันมาแรงเคลอมาแรงแหมบางคนเขายังใส่เข็มขัดโอ้โหเหลืองอลาม
เคอมาแรงมากครับผม ครับ ใช่
แน่
มา มาเอาเรื่อง
เออ
ไปพูดถึงมันเลย
เอาชัยเลยเออก็เป็นภาพเนาะสมัยก่อนที่ออดิชั่นนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยเรื่อง
ฮะ ครับ
ครับ
เรื่องที่จะต่อไปนี้อันนี้น่าน่าน่าแสบอ่ะ
ต้องเอาหนักๆเอา
หนักหน่อย
อะไรอ่ะ
หนักๆเลยอันนี้เลย
จัดหน่อยเอ๊ะใคร in love นะตอนนี้เอ
เออใครวะพี่
อใคร
เล่าไป
ใคร
นะ
เป็นไงพี่อะ
เอ่ย
ใช่ครับ
คบกับพี่เป๊กมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวไหมเนี่ย
ใช่ป่ะ
เกี่ยวปะ
ข้ามไปรู้เลยเหรอ
อ๋อไม่เกี่ยวหรอ
เกี่ยวปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยังไงยังไงคุณท่านได้ข่าวว่า
อ๋อเนี่ย
in love อยู่ยังไงคะ
ครับ มันก็ปกติครับ
อ่ากับไอซ์เป็นยังไงกับไอซ์เป็นยังไง
ไม่ ตะกุกตะกักอะไรล่ะกลายเป็นไงก็คุยกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่าง
เป็นยังไง
เ
เงี้ยครับ
พี่น้องกันไม่
ออ
ตอนนี้สถานะเป็นพี่น้อง
ยังเรื่อยๆเรื่อย
พี่ยารู้ป่าวว่าฮั่นเนี่ยเขาป่วยนะแต่มีคนดูแล
อ่าแล้วเขา
ๆอ๋อ
ไอ
บอกดูแลดีมากใช่ไหม
ก็แบบมี
ไอไปทำอะไรบ้างครับไปดูแลอะไรยังไงบ้างครับ
มีเขาเรียกว่าไงมีเอาแบบวิตามินมาให้ทานอะไรเงี้
โอ้
นี
ยครับ
อ่า
่ คุณ
นี่
หวานเชอหวาน
อา ไป
แล้ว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 นี่คืออะไรไม่เป็นแฟนกันปะ
เชอ พี่ยาคะเราไม่เข้าประเด็นเมื่อกี้เขาบอกเป็นพี่น้องไงคะ
หรือว่าเป็นพี่เป็นน้อง เอาโอเคเป็นแล้วเป็นพี่น้องกันนานหรือยังคะ
อ๋อ ก็ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับ
นานหรือยังคะคุยกันนานหรือยังเอ่ย
อืม
น่าจะสักพักแล้วครับผม
เอาแล้วถ้าฮั่นมีแฟนแล้วแกงส้มหึงไหม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
พูดสิ ห่วงไหมห่วงไหมห่วงพี่ไหม
เกี่ยวอะไรกับผมไม่คือผมให้พี่เป็นคนตัดสินใจ
เออ
เออผมแล้วแต่พี่เลย
แล้วคุณล่ะแล้ว
เออ
อะไรครับ
คุณอ่ะ
จึง
ผมอะครับก็โอเคครับผม
ดาริงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออดาลิงยังไงดา
ครับ โอเค
ดาริง
ลิง
ดาริงคือ
ฮะ เอ้า
น้องดาลิง
เอ้าคุณไม่รู้เหรอ
ผมรู้แต่ไอ้กับฮั่น
อ๋อเหรอ
เอ้า
นี่ไงตอนนี้แกงส้ม
แน่
เอาคู่
กับน้องดาลิงเรียกแฟนได้หรือยังคะ
อ๋อ
ได้ยัง
ก็เป็นเพื่อนดีกว่าครับคือเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆคุยกันไปครับทำงานทั้งคู่ครับผม
เอาเป็นเพื่อน อืม
คงเป็นดาริงเท่านั้นที่ทำให้ใจฮั่นวันเฮ้ยแกงส้ม
นี่
ครับผม
แกงส้ม
แกงส้ม
คนคนละคน
นี่เดี๋ยวก่อนถามหน่อยแล้วผ่านด่านพ่อได้ยัง
โอ้เละแล้ว
อะไรครับผม
ไงอ่ะดาลิง
เออ
พี่ย่ารู้จักใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
รู้จักรู้จักคุณพ่อคุณแม่เลย
ถามถามก่อนว่าผมผ่านแล้วเหรอ
ผ่านหรือยัง
ผมว่ายังไม่ผ่านหรือเปล่า
ถ้าผ่านได้นี่เก่งมากเพราะพ่อเขาห่วงมาก
เออ เออผ่านแล้วเหรอยัง
เอาเหรอพ่อดุเหรอ
พ่อแม่เขาไปไหนด้วยตลอด
เออเออ
แล้วแล้วพ่อคนนี้ห่วงไหมตอนนี้เขา
เออ
โอ
โสด้นะคนนี้
เออยังไงคะ
เออ
เออยังไงคะแกลน
โสด โสดมาได้สักพักค่ะ
ดีไหมคะชีวิตโสด
เออ
ดีค่ะโอเคจริงๆมันคนโสดมาตลอดนะนานๆถึงจะมีแบบคน
ดี
อ๋อ
คบคนคุยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้มีคนเข้ามาคุยไหม
มีถ้าเธอเปลี่ยนทรงผมทรงเมื่อกี้เนี่ยคนจีบเริ่ม
ไม่มี ตรงไหนคะ
เชื่อเราตรงหน้ามา
ทรงเคลอไง
ต้องเคอเมื่อกี้
ทรงเคลอมาแรงท็รงเคลอมาแรง
แจ ค
ล้อเล่นล้อเล่นตอนมหาลัยนี่โอ้ฮอตนะฮอ
ฮอตฮอต
เ
ตนะ
เออ
ผม
ออ
ตอนเนี้ย
ลอกการบ้านเหรอโอเคอยู่เขาให้ผมลอกการบ้าน
ตอนนี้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 ยังฮอตอยู่ไหม
แกงแกง
ฮอตอยู่ฮอต
อ๋อยังฮอตอยู่นะโอเค
ช่องแกง
ให้
นี่เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ให้ ให้
ครับ
เรื่อง The
พูดถึงเรื่อง The
ผม
Star กำลัง
Star
น่า
จะเปิดซีซั่นใหม่รับสมัครอะไร
ครับผม
ครับใช่ค่ะ
ยังไงคะ
ใครเป็นตัวแทนพูดดีคะคุณ
ก็ต้องบอกว่า The Star นี่ปีนี้ก็ปีที่ สิบสองแล้วที่
สิบสอง
ค่ะ
ทำมานะครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายชีวิตมากที่ผ่านรายการ The Star แล้วก็เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนนะครับผมอย่าง
ครับผม
อือหือ
พวกเราเนี่ยก็มีโอกาสได้มาทำงานเนาะชีวิตก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ดูจากหน้าแต่ละคนที่เปลี่ยนไป
ดูจากทรงผม
นะฮะ
ใช่ทรงผม
ดูจากการใส่เข็มขัดดูจากการแต่งหน้าแต่งตาขึ้นนะ
เอ อ ถูกต้องครับผมก็
เออ
เออ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะนะฮะก็
ใช่
ใช
ต้องบอกว่า
่
วันนี้ก็มาถึงโอกาสของทุกคนละผมเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ว่าหลายๆคนอยากจะมา The Star ปีนี้ก็
อืม
อ่าแต่ว่าปีนี้พิเศษมาก เพราะว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนแม้แต่กระทั่งวิธีการรับสมัคร
เปลี่ยน
ใช
ใช่ครับ
อะยังไงบ้าง่มียังไง
ค่ะ
อายุอ่ะอายุยัง
บ้าง
เอออายุ
ไง
อายุ
อายุ
อายุนี่ก็ตั้งแต่อายุสิบห้าปีถึงสามสิบปีครับผม
อ๋อ
อุ้ยเขาเพิ่ม
อือ
ใช่
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
อายุนะคะ
อันนี้สี่สิบอันนี้ไม่ได้
โอ้โห
ใช่
ไป
อันนี้
อ้าวไม่ก็เปลี่ยนไม่ใช่หรอเปลี่ยนไม่ใช่หรอ
ไปขยี้เขาทำไมอ่ะ
เขาเปลี่ยนก็สามสิบไง
เปลี่ยนสิบห้าถึง
อาจจะเปลี่ยนแก่
ตอน
สามสิบ
ขึ้น
ตอนแรกเป็นอ่าถึงอายุยี่สิบห้าค่ะแต่ตอนนี้
ก็ถึง
เออ
เปลี่ยนให้อายุ
เปลี่ยนเป็น
เนี่ย
พี่ย่า
สามสิบ
ใช่
แก่
สามสิบ
สามสิบ
ขึ้นยังไง พี่ย่าก็แก่เกินไปอยู่ดี
งั้นเป็นกรรมการเป็นกรรมการก็ได้
เออ อ๋อเป็นกรรมการอ๋อโอเคโอเคโอเค
จิกตาได้ไหมจิกตาแบบเมื่อกี้ได้ไหม
แต่ว่าจริงๆมีเปลี่ยนหลายอย่างมาก
ใช
เปลี่ยน
ครับ
มีเปลี่ยน
่
เยอะเลย
ใช่ใช่
อะไรอีกคะ
นอกจากอายุแล้วเป็นอะไรครับ
ครับผม ก็มีในเรื่องของการรับสมัครด้วยครับผม
รับสมัครใช่ครับผมก็ปกติเราจะไปเอ่อไปไปตามภาคอื่นๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าปีนี้ทุกคนต้องมาที่ตึกแกรมมี่มาเจอ
ใช
ใช่ค่รับผม
กันตัวเป็นๆเลยที่แก
ค่ะ
โอ้เยี่ยม
รมมี่ครับผมก็ได้แก่วันที่
ใช่
สิบสอง
สิบสอง
สิบ
ค่ะ
ค่ะ
สาม นะครับ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบธันวาคมครับผม
ยี่สิบครับ
อือ
ใช่
อืม ตั้งแต่
หือ
ใช่
ค่ะส่วน
เวลากี่โมงคะ
ก็หูไปตั้งแต่เช้าเลยครับอย่าง
ตีห้าค่ะ
เก้าโมง
แต่ก่อนถ้า
เก้าโมงไหมจริงๆ ถ้าเวลาเปิดรับสมัครจริงๆ
ใช่แต่ว่าส่วน
ไปก่อนเลยเจ็ด
เก้าโมง
ใหญ่ทุกคนแนะนำให้
โมงหมูปิ้ง
พวกผมไปแบบ
ไปก่อน
ตึกแกรมมี่อร่อย
เช้ามากตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยครับ
พวกผมไปตีห้าหกโมง
ค่ะ
เหรอ
ใช่
ไปกันใช่
ตอนสมัครไปกี่โมง
ประมาณหกโมงครับเพราะว่าจะไปสมัครก่อน
คุณไปกี่โมง
ตีสี่ครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
โอ้ย
คุณรีบมากนะ
ก็ก็
ครับผม
รีบค่ะรีบจริง
โอ้โหขนาดรีบไปนี่คือแบบแถวยาว
คนยังเยอะมาก
เยอะใช่
มาก
ใช่
ไหม
เลยครับ
ครับผม
แกนไปกี่โมงคะ
แกนตีสี่ค่ะ
ตี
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 สี่
สี่อุ้ยมีความมุ่งมั่น
ตีสี่
ชนะ
มากเลย
แต่งหน้าอยู่ครับผมใช่ไหมเอาตีสี่
อืม
เอาอีกแล้ว
จะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะ
แกงนี่หลายรอบแล้วนะคะแกง
ใช่
เออ
ไม่ต้องดูว่ากว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ต้องมีความพยายามมากเลย
โอเค
จริงๆ
นะคะ
ครับ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าฝากถึงน้องๆที่อยากที่จะเปลี่ยนชีวิตเหมือน
ใช่ค่ะ
เออ
เราทั้งสามคนหน่อยดีกว่า
ค่ะ
อืม
ครับผมก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะฮะที่มีความสามารถเนี่ยก็อยากจะบอกว่า มาโชว์ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับมีอะไรอยู่ออกมาโชว์ให้หมดอย่างผมอย่างเงี้ยมีในเรื่องของด้านเต้น
อือฮึ ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยว่าเวทีเดอะสตาร์เนี่ย ตรงเฉพาะเรื่องร้องหรือเปล่า
อืม
ดูผมเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วก็ทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปในหลายรูปแบบในหลาย
อืม
อืม
รูปแบบครับผม
รูปแบบครับผม
อืม
ใช่
อืม
อ่า
แปลก
ใช่ค่ะก็อ่าอ่าฝากเพิ่มเติมถึงอ่าเมื่อกี้ที่แกงพูดในเรื่องของวิธีการรับสมัครนะคะมันจะมีการ
แกล่ะคะ มีอะไรจะฝาก ค่ะมีแบบ
ส่งคลิปมาด้วย
เออ
ออนไลน์ เป็นแบบ
ใช่ส่งคลิปมา
ส่งคลิป
ออนไลน์
เท่าไหร่นะสามสามนาที
สามนาที
ไม่เกิน
ใช่ค่ะสามนาที
ไม่เกินสามนาที
ครับผม
ใช่
ใช่
คืออัดคลิปร้องสด
ค่ะว่าส่งเข้ามาได้
ครับ
ไม่เกินสาม
ครับ
นาทีนะคะ
ใช
ฟัง่ดีๆนะ
ค่ะ
สมัครตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ใช่
Facebook The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ at the star สิบสอง update ค่ะ
อืมครับผม
เยี่ยม
อืมแต่เขาบอก
อืม
ค่ะ
วันนี้มีคนเดียวที่ถูกใช้งานหนักที่สุด
ทำไมหลังจากรายการนี้เสร็จ
เออผู้ชายเขาก็จะประมาณ สาม รายการแต่มี
ใช่ครับผม
อ๋อ
คนเดียวที่อยู่ยันสามทุ่ม
น้องแกรนเห
ถูกต้อง
สี่ทุ่มค่ะพี่
รอ
สี่
กิฟต์
จริงเหรอ
ทุ่มเลยวันนี้ทัวร์แบบสี่
เป็นสิบ
ไปต่อ
ทุ่มเลย
รายการค่ะวัน
เป็นผู้หญิงต้องอดทน
สิบรายการ
นี้ใช่
ลูก
เลย
ค่ะ
เราเป็นเราเป็นชนชั้น
อืม
เราเป็นชะนีก็
สอง
อุ้ย
ต้องอย่างนี้แหละค่ะ
ชนชั้นสอง
เราเป็นชนชั้นสองค่ะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องอดทน
เออ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
โอเค
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆอีกไหม
อืม
น้องแกงส้มฝากไหม
คะ
ก็อยากจะ
คะ
บอกให้ทุกคนทำเต็มที่ครับผมมาเป็นตัวของตัวเองเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราได้เป็นตัวของตัวเองเราได้ทำสิ่งที่เรารักแค่นั้นพอแล้วครับผม
ค่ะ
อ่ะหั่นอีกทีหนึ่งหั่นอย่างนี้ทีหนึ่งหั่น
ค่ะ
เดี๋ยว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 ทีเดียวทีเดียว
นี่นี่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราอยากดูแจ็คกับฮั่นเขย่าด้วยกันน่ะ
ให้หั่นอย่างเงี้ยเขย่าคู่อย่างเงี้ย
ก่อนปิดรายการเรายังไม่ให้น้องๆกลับ
จริง
ชอบหั่นอ่ะ
เรายังให้อยู่ต่อใช่
เหรอ ให้อยู่เหรอ
เออ
เพราะว่าอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเสียงดีต้องประกวดที่เวที The Star
ใช่
เออแต่
แต่ถ้าหน้าตาอย่างแจ็คต้องประกวดเวทีอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ฮะ
เอ้ามีเวทีช้างน้ำเกิดขึ้นเหรอ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงปะเนี่ยช่วงหน้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงหน้าครับ
อ่าช่วงหน้าอยู่ค่ะอ่าขอ
ต้องพักแล้วนะครับ
พักกันแป๊บนึง
เสียงกรี๊ด
เออ
ค่ะ
หน่อย เฉลยหน่อยเดิมแต่ไม่คอน
อยากรู้แล้วใช่ไหม
เอออยากรู้ไหมว่าเป็นการประกวดอะไรดูสินี่ยืนหน้าหล่อเลย
เวทีหล่อไงต่อไปที่พี่ย่าบอกผมใช่ป่ะ
อ่ะโอเคมาดูกันนะคะว่าเวทีที่แจ็คเนี่ยจะประกวดได้คือเวที
เออ
มิสเตอร์ Ugly สองพันสิบห้า
ugly แปลว่า
น่าเกลียด
เออ
เออเออรู้เอ้าแปลไม่เป็นเลยนี่อย่างนี้แปลเป็นเลย
ถ้าเรื่องโง่ๆรู้ไอ้ที่มันคำแบบว่าแต่ทำไมผมต้องประกวดเวทีนี้ด้วย
เก่งมากอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูหน้าผู้ชายคนนี้นะไปดูภาพกันเลยดีกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยได้ครองตำแหน่งผู้ชายที่น่าเกลียดที่สุดในโลก
เอา เดี๋ยวคุณไปดูก่อนว่าคุณเข้าข่าย โอ้
นี่ดูดิฟันของเขาเป็นยังไงบ้างใช่คือต้องบอกว่าเวทีนี้มีผู้เข้าประกวดเนี่ยทั้งหมด
ก็น่ารักดีนะ
ยี่สิบห้า คนแล้วก็แชมป์เนี่ยคือไมสันแซจากซิมบับเว
ค่ะ
คือโดนใจกรรมการเพราะความน่าเกลียดโดยธรรมชาติเพราะฟันของเขาเนี่ยดูดิ
เป็นคนยิ้มเก่ง
ยิ้มออกมาแล้วแบบฟันเขาแบบทำให้เขาแบบน่าเกลียดมากเลย
เออเป็นคน
เออ
ซึ่งเขาเนี่ยสามารถที่จะโค่นตำแหน่งของคนที่ได้แชมป์มาสามสมัยอย่างนายวิลเลียมค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าพอหลังจากประกวดเสร็จเนี่ยนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นายวิลเลียมที่เป็นแชมป์เก่าว่าแบบเออชอบชอบใจไหมวิลเลียมบอกว่าวิลเลียมไม่พอใจวิลเลียมแบบว่าไม่ชอบเลยเพราะว่าอยากตัวเองอยากเป็นคนที่น่าเกลียดที่สุด
โอ้โห คือแข่งกันน่าเกลียดอย่างนี้เหรอ
แล้วบอกว่าวิลเลียมบอกว่าใช่เขาก็อยากเป็นคนที่น่าขี้เกียจน่าเกลียดที่สุดวิลเลียมบอกว่านายไมสันเนี่ยไม่น่าเกลียดน่าเกลียดเฉพาะเวลายิ้มเท่านั้นแต่ว่าตัวเองเนี่ย แบบไม่น่าเกลียดก็แบบหมายหมายถึงว่าไม่ยิ้มก็น่าเกลียด
อยู่เฉยๆก็น่าเกลียด
อยู่เฉยๆก็น่าเกลียดคือนายไมสันบอกว่านายไมสันเนี่ยคือถ้าไม่ยิ้มก็งั้นๆไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนนายไมสันเนี่ยได้แชมป์ไปแล้วก็ได้เงินรางวัลห้าร้อยเหรียญคุณหรือประมาณ
เออดีนะ
หมื่นเจ็ด
โอ้โห
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทบ้านเราแล้วก็
เออหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
เอ้า
ให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากจะเป็นนักแสดงทางทีวีเหมือนแจ็คแฟนฉันแล้วก็เตรียมจะสมัครเรียนการแสดงเพื่อหวังเข้าวงการซึ่งบอกเลยว่าดีแล้วที่ไมสันไม่ได้อยู่เมืองไทยประกวดเลยชนะเพราะว่าถ้ามาอยู่เมืองไทยประกวดแจ็คเราเอาไป
อ๋อครับผม
โอ้ย
กิน
ครับผม
แต่แจ็คเขาดัดฟันแล้วนะเขา
เออ
ดัดฟัน
เออ
จะหล่อแล้วนะปีหน้าเขาจะมีซิกแพคแล้ว
แล้ว
อุ้ยอย่าแกะตอนนี้ได้ไหมจะอ้วก
ด้วย แจ็คน่าเกลียดสกปรกอี
แจ็ค
น่าเกลียดมากเลย
อยากก็จะแข่งไงนั่นไงจะได้น่าเกลียดพอกัน
คือไม่ต้องแกะก็น่าเกลียดแล้วอย่างงี้คุณว่าเขาน่าเกลียดไหมหรือคุณว่าเขาก็ดูน่ารักดีคุณ
โอ้ย
ไม่น่ารักเพราะของอัธยาศัยดีค่ะแจ
ว่ายังไง
เออ
แหม
๊ค
เนาะ
ใช่ไหมมีเสน่ห์
ก็ใครๆก็บอกว่า
แหม ชอบเราดิ
เฮ้ย
แกน
เรามีแฟนแล้วแฟนเราแก่ด้วย
ทำบุญนะทำบุญบ้างทำบุญหน่อยช่วงนี้ถ้าทางดวงตก เอาอย่างนี้ให้เขาฝาก
เออ
เออฝากหน่อยดีกว่า ค่ะ
The Star อีกทีค่ะ
ครับครับผมก็
เผื่อใครฟังไม่ทัน
นั่นแหละฮะก็ฝ่ายทีนะครับผมว่าปีนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ภาคกลางนะครับผมสิบสอง สิบสาม สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบธันวานะครับผมมาเจอกันได้ภาคกลางที่แกรมมี่นะครับผมมากันตั้งแต่เช้าได้เลยนะฮะ
เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่ แล้วก็ ออนไลน์นะครับผมก็ใครที่อยากจะสมัครก็สิบสองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผมก็คลิปไม่เกินสามนาทีนะครับทีมงานฝากบอกว่าขอให้ในคลิปกับตัวจริงเหมือนกันด้วยนะครับผมขอแค่นี้ครับผม
ค่ะ ไม่
แต่งหน้ามาไหมแต่งหน้า
เออ
อย่าใช้กล้องฟรุ้งฟริ้ง
หน่อยไหม ฟุ้งฟิง
อ่า
เพราะถ้ามาถึงกรรมการจะจำหน้าไม่ได้ว่าคุณเป็นใคร
งง อาจจะสตันแล้วงงไม่ได้นะฮะ
เออไม่ต้องกล้องฟรุ้งฟริ้งใช้กล้องปกติธรรมดา
ครับผมถูกต้อง
ก็ลอง
ค่ะ
ครับ
ดูครับผมอ่ะแต่พรุ่งนี้นี่ใกล้วันลอยกระทงแล้ววันลอย
พรุ่งนี้วันอะไรวันลอย
ลอย
กระทงนะครับผม
กระทง
กระทง
ฮะ
คุณไปไหนคุณไปไหน
สามทุ่มไปไหนกันครับ
พี่ไปไหนไปไหนไปไหน
ทำงานค่ะ
ทำงานครับ
ทำงานที่ไหน
อ่า
ของผม
มี
ถ่าย
อยู่
ร้องเพลงปะ
ไม่ถ่ายละคร
อ๋อเหรอ
ของผมอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่าฮะ
อ่
ผม
เซ็นทรัลเวิลด์แกงส้
า
ของผมอยู่โคราชครับผมบึง
มล่ะ
เอ
ตาหลัวครับ
อ
แต่ถ้าวันศุกร์คุณว่างเชิญบ้านคุณธัญญานะครับปาร์ตี้นะครับ
ผมไปเจอกันได้
วันเกิดฉลอง
เพียวครับเพียวงานนี้
แซยิดสี่สิบปี
แต่ยังยังไม่สี่
โอ้ย
ใส่ยึด
สิบยังยังยังอยู่เลข
อ๋อ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนนะคะที่มา
สาม
ครับ
รายการนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอับคุณนะคะสนุกมากเลยขอบคุณแฟนคลับด้วย
บขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
กลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เอ
พรุ่งนี้วันลอย
วันนี้สวัสดีค่
๊
กระทงอุ๊ยอยากใส่ชุดไทยอ่ะเจอกัน
ะ
เออ
พรุ่งนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ยได้เอาอีกเอาอีก
โอ้ย ชนช้างมากเลยอ่ะ
ตื่นมาคุย